น้องคนนั้นเลยค่ะพี่ หนูเห็นกับตาเลยนะคะว่าน้องเขาเป็นคนทำอ่ะ
น้องอันนั้นอีหลีติ
ใช่แล้วค่ะ
อย่าว่าเถอะน้องอันนั้นอีหลีติ เอ้า มันคือบอกว่ะว่าเป็นหยังดอก เดี๋ยวก็มีคนซื้อมา สบู่ก้อนนี้บักหลาเป็นคนเฮ็ดแม่นบ่
ครับ
มีอีกบ่เดี๋ยวอ้ายซอยเฮ็ด
มีครับ
ผมก็เหมือนเศษสบู่ก้อนเล็กๆก้อนหนึ่ง ที่ยังทำประโยชน์ให้สังคมได้ เหมือนที่พ่อเคยสอนพวกเราไว้ ทำดีไม่ต้องเดี๋ยว